ตอนที่ สี่สิบ ไปนอนบนเตียงเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชิวซานซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆก็ประหลาดใจ และถามว่า ท่านอ๋อง ท่านอ๋องทรงไม่เชื่อพระชายาหรือขอรับ เซียหยวนไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง เจ้าไม่ได้ยินหรือไง คุณหนูเสินจากจวนแม่ทัพ เคยได้รับบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรง ขณะช่วยชีวิตองค์รัชทายาทและต้องนอนพักรักษาตัวนานกว่าครึ่งเดือน ชิวซานไม่ใช่คนท้องถิ่น และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเรื่องนี้ ชิวซานถูมือเข้าด้วยกันแล้วกล่าว แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องในอดีต อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของพระชายาหายดีแล้ว และเธอกับองค์รัชทายาทจะค่อยๆห่างเหินกัน และกลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกัน เมื่อองค์รัชทายาทเสด็จเยือนจวนอ๋องครั้งล่าสุด ชิวซานเห็นและได้ยินทุกอย่าง เห็นได้ชัดว่าพระชายาทรงไม่พอพระทัยองค์รัชทายาทแล้ว เซียหยวนยังคงนิ่งเฉย ไม่แสดงอารมณ์ใดๆอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นว่าเขาไม่เชื่อคำกล่าวอ้างนั้น ชิวซานเหลือบมองเขาแล้วเอ่ยอีกว่า นอกจากนี้ ฝ่าบาท ท่านก็หล่อเหลา มีความสามารถ และเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ แล้วพระชายาจะไม่โปรดปรานท่านได้อย่างไร และกลับไปโปรดปรานองค์รัชทายาทได้อย่างไรขอรับ เซียหยวนขมวดคิ้วขณะฟัง เซียหยวนหันไปมองชิวซานแล้วพูดว่า เจ้า ชิวซานรอให้เขาพูดว่า เจ้าพูดถูก แต่เซียหยวนมองเขาด้วยความสงสัย เจ้าเป็นพวกตัดแขนเสื้อหรือเปล่า ชิวซานสงสัยขึ้นมาทันทีว่าเขาพูดอะไรผิด แม้แต่ทหารองครักษ์ที่กำลังคุกเข่าอยู่ ก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมอง ชิวซานถอยหลังไปสามก้าวใหญ่ๆ ข้าไม่ได้เป็น ข้าไม่ได้เป็นขอรับ ข้าบริสุทธิ์มากขอรับ เซียหยวนจ้องมองเขาอยู่ครู่หนึ่ง ไม่เห็นวี่แววของการโกหก ก่อนจะหันหน้าหนีไปแล้วเอ่ย เจ้าอย่าโกหกเพื่อปอบข้าเลย เซียหยวนเบี่ยงสายตาและพูดอย่างเย็นชาว่า ก่อนที่ข้าจะหลับไป ข้าได้ยินมาว่า นางไปเยี่ยมองค์รัชทายาทที่พระราชวังตะวันออกบ่อยๆ ผ่านไปไม่นาน เมื่อข้าตื่นขึ้นมาอีกที นางก็ได้แต่งงานเข้ามาอยู่ในจวนจิ้งอ๋อง โดยมีเจตนาที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับองค์รัชทายาท แปลกไหมล่ะ ถ้าหากนางมีเรื่องขัดแย้งเล็กน้อยกับองค์รัชทายาท แล้วแต่งงานกับข้าด้วยความโกรธ แล้วมาเสียใจภายหลัง แล้วข้าจะทำอย่างไร ชิวซานถามอย่างระมัดระวังว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ท่านอ๋องต้องการหย่าหรือไม่ คำว่าหย่าร้างไม่น่าฟังเอาเสียเลย เซียหยวนขมวดคิ้ว แต่ไม่ตอบ เขาทำท่าทางให้ทหารยามว่า พวกเจ้าพูดได้แล้ว องครักษ์มีหน้าที่ตรวจสอบและรายงานผลทุกอย่าง นับตั้งแต่วินาทีที่เซินเหยาบังเอิญเจอกับเซี่ยจิงชู เขาก็เล่ารายละเอียดทุกอย่างได้ครบถ้วน เลียนแบบการกระทำ สีหน้า คำพูด และแม้กระทั่งน้ำเสียงได้อย่างแม่นยำอย่างน่าทึ่ง คิ้วของเซี่ยหยวนขมวดเข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เขาฟังอยู่ มีประโยคที่ว่า หากข้ามีท่านอยู่ในใจ ข้าก็ควรปรารถนาชายผู้มีลักษณะเช่นเดียวกับท่าน เปรียบเสมือนจักรพรรดิอูแห่งฮั่นตะวันออก ที่ข้าควรสร้างบ้านทองคำเพื่อดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี เหตุใดข้าจึงต้องปล่อยให้เขาเลี้ยงม้าและตักมูลสัตว์ แล้วองครักษ์ก็แสดงท่าทางต่ออีกว่า ข้าชื่นชมจิ้งอ๋องอย่างแท้จริง การตัดสินใจแต่งงานกับเขาเกิดจากการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ไม่ใช่เพราะความแค้น แล้วองครักษ์ก็เลียนเสียงองค์รัชทายาทต่อ ไร้สาระ ข้ารู้สึกรังเกียจที่เห็นหน้าเจ้าด้วยซ้ำ ข้าจะเสียใจไปได้อย่างไร ข้าจะมีความสุขที่สุด ถ้าเจ้าเลิกมารบกวนข้า เมื่อได้ยินตอนจบ เซี่ยหยวนจึงยกมือขึ้นลูบขมับ เธอถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เธอเริ่มอยากแต่งงานกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ หลังจากคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วนแล้ว เธอกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ หลังจากที่องครักษ์พูดจบ เขาก็ปิดปากเงียบไป และชิวซานก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาเช่นกัน เซียหยวนนิ่งเฉย และความเงียบก็ปกคลุมอยู่นาน เมื่อแพทย์หลวงออกมาแจ้งว่า ท่านอ๋อง อาการบาดเจ็บที่หลังของพระชายาไม่ร้ายแรง พระองค์ควรหลีกเลี่ยงการโดนน้ำเป็นเวลาสองวัน และดูแลทายาให้ดี พระชายาจะหายดีในไม่ช้า เซียหยวนเงยหน้าขึ้น อ๋อ ใช่แล้ว แพทย์หลวงก้าวออกมา และยื่นขวดกระเบื้องเคลือบสีขาวให้เซี่ยหยวนด้วยมือทั้งสองข้างพลางกล่าวว่า นี่คือยาที่พระชายาต้องทาหลัง ข้าลืมหยิบให้พระชายาก่อนหน้านี้ เซี่ยหยวนเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมา ชิวซานไปส่งแพทย์หลวงแล้ว เหล่าองครักษ์ก็จากไปอย่างเงียบๆ เซียหยวนก้มหน้าลงจ้องมองขวดกระเบื้องสีขาวในฝ่ามือ ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกว่าแพทย์หลวงนั้นช่างฉลาดหลักแหลมยิ่งนัก
หลังจากที่แพทย์หลวงออกไปแล้ว สายตาของเซินเหยาเหลือบไปเห็นหยกหรูอี้บนโต๊ะทันที เธอคิดว่าของขวัญล้ำค่าเช่นนี้ ควรเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสม มิเช่นนั้นอาจแตกหักหรือสูญหายได้ แต่เธอควรวางมันไว้ที่ไหนดี เซินเหยาถือกล่องและเดินไปเดินมาในห้อง เมื่อตัดสินใจได้แล้ว เธอก็วางกล่องไม้ลงบนชั้นวางก่อนชั้นสุดท้ายของตู้โชว์ หลังจากวางเสร็จแล้ว เธอก็อดใจไม่ไหวที่จะเปิดฝา และสัมผัสลวดลายดอกไม้ที่เป็นมงคล และสื่อถึงอายุยืนยาวบนฝาด้วยนิ้วมือของเธอ เจ้าชอบมันมากขนาดนั้นเลยหรอ เสียงของเซี่ยหยวนดังขึ้นมาจากด้านหลังอย่างกระทันหัน เซินเหยาตกใจและหันกลับมาช้าไปเล็กน้อย ท่านอ๋อง เออ ท่านอ๋อง เซี่ยหยวนนั่งอยู่คนเดียวบนรถเข็น เขาไม่ได้ถูกชิวซานเข็นมา แต่เขามาด้วยตัวเอง เซินเหยารีบก้าวไปข้างหน้า ทำไมชิวซานถึงไม่อยู่ที่นี่ล่ะ เขาไปส่งแพทย์หลวง เซี่ยหยวนตอบสั้นๆ แล้วถามว่า เจ้าชอบหยกรูยี่อันนั้นจริงๆ หรือ เซินเหยารู้สึกงุนงง ทำไมท่าทีของเซี่ยหยวนที่มีต่อเธอถึงแตกต่างไปจากเดิม เซินเหยาตอบว่า เจ้าค่ะ ข้าชอบมันมาก แน่นอนว่าข้าชอบของขวัญจากฮ่องเต้ และหยกรูอี้ที่ประยิบระยับนั้น สวยงามมากจริงๆ เซี่ยหยวนเอ่ยบอกว่า ข้าก็มีของแบบนี้เยอะแยะเลย พวกมันอยู่ในห้องเก็บของทั้งหมด เซี่ยหยวนเลิกคิ้วขึ้นแล้วเอ่ยต่ออีกว่า อะไรนะ หรือเจ้าเอากุญแจบ้านไป แต่ไม่ไปดูในห้องเก็บของหรอ ข้าไม่เคยไปที่นั่นเลย เซินเหยาพูดด้วยท่าทีเขินอายเล็กน้อย นอกจากนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องเก็บของก็เป็นของเซี่ยหยวนทั้งหมด หลังจากหย่าร้างแล้ว เธอไม่สามารถนำสิ่งใดติดตัวไปได้ เซี่ยหยวนไม่รู้ถึงความคิดของเธอ และพูดเพียงว่า เจ้าควรเข้าไปดูบ้าง เซินเหยาพยักหน้า หลังจากตรวจบัญชีเสร็จแล้ว ข้าก็ควรไปตรวจนับของในห้องเก็บของด้วยเจ้าค่ะ เธอก้มศีรษะลงอีกครั้ง แล้วถามว่า ท่านอ๋อง มีอะไรอีกหรือไม่เจ้าคะ ที่ทำให้ท่านเข้ามาหาข้า สายตาของเซี่ยหยวนจับจ้องไปที่ใบหน้าของเซินเหยาแล้วเอ่ย ก่อนไปเจ้าไม่ได้บอกหรอว่า อยากไปดูว่างานเลี้ยงวันเกิดมีอาหารอร่อยๆบ้างไหม แล้วจะนำกลับมาให้ข้า เซินเหยาเงียบแล้วคิดตาม เธอลืมไปแล้ว เซินเหยายังคงสงบและเยือกเย็นแล้วเอ่ย ที่งานเลี้ยงวันเกิดขององค์หญิงห้า ไม่มีอะไรอร่อยเลยจริงๆเจ้าค่ะ อย่างนั้นหรอ เสียงของเซี่ยหยวนดังขึ้นเล็กน้อยในตอนท้าย เจ้าค่ะ เซินเหยาพูดด้วยความรู้สึกผิด พลางรีบเปลี่ยนเรื่อง ท่านอ๋อง ท่านหิวหรือไม่เจ้าคะ เซี่ยหยวนฮัมเพลงเบาๆเป็นการเห็นด้วย เซินเหยาจึงเสนออย่างลังเลว่า งั้นข้าจะไปครัวทำอาหารอร่อยๆถวายท่านอ๋องดีไหมเจ้าคะ เซี่ยหยวนส่ายหัวแล้วตอบ ไม่จำเป็น เซินเหยาคิดว่าเขาสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ แต่แล้วเซี่ยหยวนก็กล่าวว่า เจ้ามีอาการบาดเจ็บที่หลัง ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าไปในครัวหรอก ให้คนรับใช้ทำแทนก็ได้ เซินเหยาอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเขาอีกสองสามครั้ง เซินเหยาจำได้ว่า ในชาติก่อน อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเก่าของเธอกำเริบขึ้นอีกครั้ง และเธอยังมีไข้เล็กน้อย จึงนอนอยู่บนเตียงไม่ลุกขึ้นมา เมื่อเซี่ยจิงชูเดินทางกลับจากราชสำนัก เขาก็รู้สึกไม่พอใจที่พบว่าไม่มีอาหารเช้า เขาตะโกนเรียกชื่อเซินเหยา เซินเหยาฝืนตัวเองลุกขึ้นสั่ง และพูดอย่างอ่อนแรงว่า องค์รัชทายาท ข้ารู้สึกไม่สบายเจ้าค่ะ เซี่ยจิงชูเพียงแค่เยาะเย้ยว่า เจ้าแสงทำอะไรอยู่ เจ้าบังคับตัวเองเข้ามาในวังตะวันออกได้ แต่แม้แต่ความลำบากเล็กน้อยก็ยังทนไม่ได้หรือ เซี่ยจิงชูมองจ้องเธอ พร้อมออกเสียงแต่ละคำว่า ไปทำอาหารซะ เมื่อมองย้อนกลับมาตอนนี้ เซินเหยาไม่เข้าใจตัวเองในตอนนั้นเลยจริงๆ ทำไมเธอไม่คิดจะใส่ยาลงในอาหารของเซี่ยจิงชู แล้วบอกเขาว่าเรามาตายด้วยกันเถอะ แม้ว่าเธอจะป่วย แต่เธอก็ยังลุกขึ้นมาทำอาหารเช้าอย่างอิ่มหนำสำราญให้เซี่ยจิงชู นี่เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคำกล่าวว่า คนดีมักถูกเอาเปรียบ แม่ครัวของจวนอ๋องเตรียมอาหารเสร็จอย่างรวดเร็ว เซินเหยาอิ่มมากแล้วในงานเลี้ยงวันเกิด จึงทานไปแค่สองคำเท่านั้น เซี่ยหยวนเหลือบมองด้านข้างแล้วถาม อะไรนะ เจ้าไม่หิวหรอ เซินเหยาเงื้องไปเล็กน้อย แล้วตอบ ข้ากำลังลดน้ำหนักอยู่เจ้าค่ะ เซี่ยหยวนเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง แต่ไม่ได้พูดอะไร หลังจากทานอาหารกับเซี่ยหยวนแล้ว เซินเหยาจึงลุกขึ้นยืน ท่านอ๋อง ข้าขอไปดูบัญชีหน่อยนะเจ้าคะ เซี่ยหยวนค่อยๆเช็ดหมาก เจ้าบาดเจ็บ ทำไมถึงยังต้องไปดูบัญชีอีกล่ะ เซี่ยหยวนวางผ้าเช็ดหน้าลง เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แล้วพูดว่า ไปนอนคว่ำหน้าลงบนเตียงเถอะ เซินเหยาตกตะลึง แล้วถามอย่างตกใจว่าอะอะไรนะเจ้าคะ